ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ ยายนารีนะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็ มียายคนหนึ่งแกตกน้ำเสียชีวิตอยู่ทางฝั่งโน้นฝั่งที่เขากำลัง ปลูกสร้าง เป็น รีสอร์ทริมน้ำนะครับซึ่งเมื่อก่อนจะเป็นป่านะครับ เมื่อก่อนนั้นจะเป็นป่ารกทึบ นะครับแกตกน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็ตำนานนี้ก็ ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับแกจมน้ำเสียชีวิตที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้จน แกลอยอืดขึ้นมานะครับ ซึ่งทุกวันนี้ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าอ่างเก็บน้ำยายนารีนะครับ ครับนี่ครับ พามาชมบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นป่ารกนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ ทำเป็นรีสอร์ทแล้วก็ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับทางด้านนู้น ก็ทางด้านนู้นติดคลองนะครับก็จะเป็นร้าน ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟแล้วก็ จุด จุดพักกลางเต็นท์นะครับที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ อ่างเก็บน้ำยายนารีนะครับก็ ตรงนี้ก็จะมีก็เพิ่งจะเริ่มสร้างนะครับก็ ตอนนี้สร้างมาได้ประมาณเกือบปีละที่ตรงนี้นะครับก็จะเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วก็ มีที่เล่นที่ลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็จุดพักละลานกลางเต็นท์ที่นี่นะครับ ซึ่งเรากำลังเริ่มดำเนินการกันอยู่นะครับก็เลย มาถ่ายทำให้ดูนะครับว่า พามาเที่ยว พามาชมอ่างเก็บน้ำนะครับ ยายนารีที่เขาล่ำลือกันเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับซึ่ง แกก็เสียชีวิตที่อ่างตรงนี้นะครับแล้วก็มีเล่ากันมาต่อๆกันมานะครับว่าแกเฮี้ยนแก นะครับก็ เป็นที่น่าเสียใจสลดหดหู่มากสำหรับ ช่วงนั้นปีนั้นนะครับ ก็วันนี้เย็นแล้วนะครับก็ วันนี้ผมสมิท ชาแนลนะครับก็คงจะ อำลากัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะว่าผมจะ พาไปที่ไหนนะครับสำหรับสมิท ชาแนล สำหรับวันนี้ขอกล่าว คำว่านะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะกันนะครับเพราะนานๆได้ทำคลิปทีเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ ผมสมิท ชาแนลต้องขอกล่าวว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ